ไปพูดคุยกับพี่ทรงกลดวงชัยนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุน FSS International จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วนะครับพี่ทรงกฎสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสามท่านครับ
ครับ
ครับ
ฮะ
พี่ทรงกฎมองตลาดยังไงวันศุกร์ปรากฏว่าโอ้มีแรงซื้อเข้ามาแล้วซื้อหุ้นตัวใหญ่ๆด้วย
ผมว่า เหมือนจะเป็น <laughs> เหมือนจะเป็น อะไรดีอ่ะ นิมิตหมายที่แบบว่า แปลกๆผมเหมือนกัน
<laughs> ครับ
มันไปไงพี่
คือจริงๆแล้วมันก็ไม่มี factor บวกอะไรเยอะแยะมากมายหรือว่าปัจจัยประเด็นอะไรใหม่เข้ามามากมายนะ
อืม
ครับ
ที่จะมาถาโถมที่จะทำให้การ หุ้นมันขึ้นแบบเนี้ย
อืม
แต่เท่าที่ดูแล้วก็เป็นหุ้น cap ใหญ่ที่ขึ้นมานำตลาดไม่ว่าจะเป็นเดลต้าไม่ว่าจะเป็นแบบน้ำมันกลุ่มน้ำมันใช่ไหมกลุ่มปิโตรเคมี
ใช่ครับ
ครับ
มาด้วยวันนี้งงๆมาปิโตรเคมีมาด้วย
อืม
แอดวาน
จริงๆใช่ตัวใหญ่ๆนั้นเลย อันนี้อาจจะเป็นแนวทางของฝรั่งหรือเปล่าที่น่าจะกลับเข้ามาซื้อเพิ่มหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยซื้อมาถูกไหม
ครับครับ
คือซื้อขายขายแต่เมื่อวานอ่ะกลับมาซื้อละ
อ่า
จากเดิมที่แบบมึงขายมาเรื่อยๆอ่ะ มาวันนี้ก็ซื้อกลับบ้าง
อืม อืม
หรือว่า หรืออีกอันหนึ่งก็คือ ไม่ยอมหลุด 1,500
อ๋อ
อ๋อ
เออ
โอ้แต่นี้ขึ้นมา151523แล้วนะพี่
ใช่ใช่ตอนเช้ายังติดลบกันอยู่เลยเนาะลบไปเท่าไหร่
1509ครับ
509
ลงไป
มันก็ใกล้เหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วในความคิดของผมเองผมความเชื่อของผมเอง ผมเชื่อว่า ผมในแง่ของ fundamental บนที่วิเคราะห์บนผลประกอบการ ของกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับ
ครับ
ในไตรมาส 2มัน bottom แล้วอ่ะ
อืม
มันไตรมาส 3เนี่ยยังไงก็ออกมาดี ยังไงก็ออกมาดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพลังงาน กลุ่มแบงก์ กลุ่ม commerce
ครับ
ก็ดูจะขึ้นมา เพียงแต่ว่า Q4 แล้วก็ปีหน้าเนี่ยคนอาจจะยังไม่มั่นใจ
อืมอืมอืม
อืม
ภาพตรงนั้นเนี่ยเพราะว่าเฟดก็ยังจะขึ้นดอกเบี้ยอยู่ถูกไหม
อืมครับ
อาจจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ยืนสูงนานอย่างเนี้ยซึ่งตรงนั้นก็เป็น จริงๆมันก็เป็น factor ที่มาก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำไปจริงๆตลาดหุ้นบ้านเราก็ไม่ได้ลงเพราะว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอะไรหรอก เพราะว่าเราก็ลงมาเรื่อยของเรา
อ่าครับผม
อืมครับ
ลงมาเรื่อยๆของเรา เพราะของเราเองมันก็มี factor ที่คนอาจจะยังนักลงทุนอาจจะยังไม่เชื่อมั่น กับอะไรอะแผนการ ดำเนินการบริหาร ประเทศของเราที่ เหมือนว่าโครงการก็มีแต่ว่าไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนอะไรเงี้ย มันมีความไม่แน่นอนของโครงการที่จะทำกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่เหมือนกัน แล้วก็โปรเจกต์ส่วนใหญ่ก็เป็นโปรเจกต์ที่อาจจะต้องใช้เงินอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยอย่างโปรเจกต์ถึงแม้ว่าเรื่องของการลดค่าไฟลดราคาน้ำมันอะไรพวกนี้มันจะเป็นปัจจัยบวก ใน ให้กับประชาชนก็ตามแต่ว่าถ้าในเชิงของตลาดหุ้น มันก็มองในอีกฝั่งหนึ่งได้ว่ามันก็จะทำให้บริษัท อาจจะต้อง Subsidy หรือว่าช่วยเหลือ คนระดับข้างล่าง
ครับ
ซึ่งมันก็ดูแปลกๆมันก็ดูแปลกๆเพียงแต่ว่า
อืม
โครงการใหญ่ๆเนี่ยมันจะมาได้หรือเปล่า
อื
คนก็ยังสงสัยอย่างเช่นดิจิตอล
ม
10,000 อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ยังไม่ชัดเจนไง
ครับ
คนอาจจะเดาตรงนี้นะ แต่ด้วยราคาหุ้นที่มันลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยทั้งที่ แนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่3ที่ผมบอกเมื่อกี้มันไม่ได้ลดลงแล้ว
อืม
แต่มันจะยัง ฟื้นขึ้นทั้ง QQ year year ด้วยนะ
อืมครับ
แล้วที่ผ่านมาเองมันก็จะมีข่าวเรื่องของ twin deficit ในแง่ของการขาดดุลการค้าการขาดดุลการคลังอะไรเงี้ย
ครับ
ที่อาจจะไปหน่วงเรื่องของความเชื่อมั่นอะไรพวกนี้ ซึ่งผมคิดว่าประเด็นพวกนี้มันจริงๆตลาดมันจริงๆบ้านเราก็เป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วแหละเรื่องของ
อืมอืม
twin deficit ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลย
อืม
รวมไปถึงข่าวอื่นๆที่อาจจะกระทบเรื่องความเชื่อมั่นบ้าง แต่ว่าผมก็ไม่ได้ให้น้ำหนักเท่าไหร่ ผมว่าวันนี้นักลงทุนอาจจะหันกลับมาดูในแง่ของ fundamental ก็คือกำไรบริษัททะเบียนละเพราะว่าก็จะใกล้หมดไตรมาส 3เหมือนกัน
ครับครับ ครับ
งั้นหุ้นไตรมาสที่3จริงๆอ่ะจะออกมาดี น่าจะเริ่มจากแบงก์เนี่ยแบงก์ก็จะออกมาดีเลยว่าแบงก์เทพกำไรจะดีมาก
อืม
แต่วันนี้อาจจะเสียทรงไปหน่อยตอนเช้าที่ตัว SCB ที่ลงไปลึก
ครับ
อืม
เพราะมีบางเฮาส์ในต่างประเทศเขา downgrade ลงมา
อ่าใช่
ซึ่งก็ผมคิดว่ามันก็เป็นมุมมองนะครับมุมมอง ของตัวเฉพาะตัวของเขาเองนะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็ยังมอง SCB ในเชิงบวกอยู่นะครับไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ครับครับ
อืม
ผมคิด
อืม
อืม
ว่ามันก็อันนั้นก็แล้วแต่ แนวความคิดของแต่ละที่นะครับ
ครับ อืมถ้าอย่างนี้พี่ทรงกฎมองว่าราคาลงมาแบบนี้ของ SCB ยังน่าเก็บเข้าพอร์ตได้ใช่ไหมฮะ
ผมว่าลงมาลึก เกินเหมือนกันนะ
อืม
ก็ อาจจะรอสะเด็ดน้ำหน่อยก็ได้ถ้าคนไม่
ครับ
อ๋อ
ได้รีบ
ครับ วันนี้ต่างชาติก็ปรับพอร์ตหมดยังครับของ SCB นะครับผมเท่าที่ดูฮะ
เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ใกล้ราคาเป้าหมายเขาอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อครับ
มันก็ใกล้แล้วมันก็ไม่ควรจะลงไปต่ำกว่านั้นนะ
อืม ครับ
แต่ก็มันก็นะทุกคนมันก็พอมันมีข่าวที่ไม่ค่อยดีมาคนก็จะสงสัย
อื
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแค่นั้นเองแต่มันก็ไม่มีใครรู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
ม ครับอืม
อืม
ซึ่งผมว่ามันก็ รอดูสักนิดหนึ่งก็แล้วกันเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับ
ครับอืมครับนอกจากตัว SCB แล้วพี่ทรงกฎมองว่าตัวไหนที่สามารถเล่นเรื่องของงบ Q3 สวยๆได้ครับ
ก็ถ้าเป็นแบงก์ก็อย่างที่บอกว่า BBL เบอร์หนึ่งเลย
อืม
ยังไงงบ Q3 ก็ดี
อืม
100% อ่ะ
ครับ
อืม
100% ไม่ใช่ไม่ได้โต 100% นะ คือดีแน่นอนทั้ง QQ year year
อ
เพราะว่าตัว
ืม
NIM เขาขึ้น เพราะว่าดอกเบี้ยเงินกู้ก็ขึ้น
ครับ
ดอกเบี้ยเงินฝากก็ลงมันสวนทางกันมัน
อืม
NIM มันจะสูงมันจะกว้างขึ้น นะครับ ตั้งสำรองอะไรก็ไม่น่าจะเยอะไม่น่าจะเยอะอะไรมากมายแล้ว
ครับอ่า
ครับ
นะครับ
อืมครับผม
ครับ นอกจากกลุ่มแบงก์นะครับยังมีกลุ่มอื่นอีกไหมครับที่ว่าผลประกอบการไตรมาสสามโอเค
กลุ่มแบงก์แล้วก็กลุ่มน้ำมัน
น้ำมัน
โรงกลั่นน้ำมันจะ
ครับ
ครับ
ดีมาก ก็จะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยทั้งเกือบทั้งไตรมาสเลยขึ้นมาตั้งแต่ต้นไตรมาสจนถึง
อืม
ปลายไตรมาสแล้วเนี่ย อีกไม่กี่วันอ่ะ20 วัน โอ้อีก10 วันไม่ถึงอีก5 วัน ก็แน่นอนมีกำไรจากสต็อกน้ำมันแน่นอนค่าการกลั่นก็ดีมาก
ครับ
กำไรนี่จะพอๆกับ Q1 ที่ผ่านมาเลย
อืม
จาก Q2 บางโรงกลั่นขาดทุนนะ Q นี้จะกลับมาพลิกกลับมาหมดเลย
อืม
ครับ
อืมอืม
มันก็ชัดเจนแล้วค่าการกลั่นวันนี้ก็อยู่ ราวๆ9 เหรียญ8-9 เหรียญก็ถือว่าสูงอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ซีเรียส
อืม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 
นะ
ครับถ้า
กลุ่มสื่อสารก็ออกมาดี
อ่าครับ
อื ม
นะงบ Q3 ก็จะ ไม่ว่าจะเป็น DTAC หรือ True
อืม
อืม
แล้วก็ผมก็ไม่เห็นจะมี
แอดวานซ์ละฮะ
factor อะไรที่มันจะลบๆเลย
ครับ แอดวานซ์ไปไกลหรือยังครับพี่ทรงกฎ
ว่า
ยังก็ร้านยังไปอะไรอีกเยอะ
อ่าวันนี้บวกมา5
อืมอืม
บาทเลยนะวันนี้แอดวานซ์เนี่ย
ใช่ครับ
อืมอืมอืมอ่ะย่อมาแล้ว
คือบางทีหุ้นมันลงบน sentiment ที่มัน แรงกดมันมาจากต่างชาติจริงๆก็ไม่ได้ถึงขนาดว่ามัน fundamental มัน change ไง
ครับครับ
ครับ
หลายคนอาจจะตกใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันเกิด
อืม
ผมก็ว่ามันก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น แล้วก่อนหน้านี้ก็มีข่าวพวกจีนบริษัทจีนอสังหาจีนล้มละลายบ้างอะไร
ครับ
เรื่องในจีนผมไม่ได้ worry นะเพราะว่ารัฐบาล control ได้
อืม
อืม
มองโลกในแง่ดีบางคนอาจจะมองโลกในแง่ดี <laughs> อย่าไปเชื่อผมมากเพราะว่าผมอะมองโลกในแง่ดีเกินไปหรือเปล่า แต่ผมเป็นคนมองโลกในแง่ดี
อื
เออ
มนอกจากนอก
แต่ก็บนเหตุผลนะครับ
ครับผม
ครับ ครับ เมื่อกี้พูดถึงกลุ่ม แบงค์แล้วนะครับสื่อสารแล้ว
แต่
น้ำมันเมื่อกี้พี่ทรงกฎ
มัน บอกแล้วแต่ว่ายังไม่บอกว่าตัว
น้ำมัน
ตัวไหน
ไหนตัวไหน
ที่น่าสนใจครับ Q3
ก็ยังเป็นปตทนะ
อืม
อ๋อปตท
ว่าผมว่าปตทราคาน้ำมันยืนระดับ80เหรียญเนี่ย
ครับ
ถ้ามองจากอดีตไปเนี่ยน้ำมันยืนระดับเนี้ยปตทสผต้อง180
อืมอืมย่อปตทย่อช่วงนี้
อืม
แต่ตัวปตทมันย่อมาเพราะว่าปันผลมันอาจจะต่ำกว่าคาด
ครับ
อ๋อ
อ่าอ่า งบ
เพราะว่าปตท ปีที่แล้วมันจ่ายทั้งหมดประมาณ ต้นปีจ่าย80ตังค์แล้วก็เดือนกันยาจ่ายอีกบาท 30รวมเป็น
ครับ
อืม
2บาท10แต่ปีนี้ต้นปีจ่ายไปแล้ว80ตังค์
อ๋อ
70ตังค์
ครับ
แล้วก็เดือนกันยาเนี่ยจะจ่ายเนี่ย80ตังค์มันก็คือบาท50
อ๋อน้อยกว่าปีที่แล้ว
อืม
หายไปปะหายไปไหม คนก็อาจจะผิดหวังไปหน่อยนึง
อื
อืมอืม
แต่
ม
อืม
ดีแต่พอเราไม่ใช่หุ้นปันผลอยู่แล้วอะ
ครับ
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 ผมก็ไม่ได้มองว่าเป็นหุ้นปันผลแล้วก็ปตท.ก็โดนบีบ ในแง่ของ ค่าไฟ
ครับ
ที่
อืม
อาจจะต้องลดค่าแก๊สด้วยเพราะว่ารัฐบาลตั้งธงค่าไฟไว้3บาท 99ปตท.อาจจะต้อง
ครับ อืม
ลดราคาแก๊สให้ อีแก๊ส
อืม
ซึ่งมันปตท.อาจจะโดนซับซิดีตรงนั้นได้เหมือนกัน
อืม
ครับผม
อืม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 
อืมแม่ปตทเนี่ยจะโดนสองทางเลยนะ
ครับครับ
อืม
กลุ่มท่องเที่ยวล่ะครับพี่ทรงกฎยังมีตัวไหนน่าสนใจไหมครับงบQ3
ท่องเที่ยวเนี่ยถ้าดูจากจำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวตอนนี้ประมาณ19ล้านใช่ไหม
อืม
ช่วงประมาณเดือน สิงหากันยามันแผ่วไปหน่อย
ครับ
คือตอนต้นปีอัตราการโตมันสูงไง
อ่า
แต่พอมาหลังเมษามามันพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆแหละ
มันช่วง low season ไหมพี่
แต่พอมาช่วงเดือนกันยา สิงหากันยานี่มันโตเหมือนกันแต่โตน้อยไง
อืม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 
มันไม่พุ่งเหมือนตอนต้นๆอ่ะ
ครับ
มันก็อาจจะดูเฉยไปหน่อยสำหรับหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวนะแล้วก็ราคาน้ำมันที่มันขึ้นน่ะแน่นอนค่าขนส่งค่าอะไรมันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ ครับ
ค่าเครื่องบินก็จะเพิ่มขึ้นเพราะราคาค่าตั๋วบวกน้ำมันอ่ะมันจะแพง
อืม ครับ
มันมี surcharge ที่อาจจะต้องแพงขึ้นก็คงจะ ได้รับผลกระทบตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะพวกสายการบินก็เห็นไหมราคาก็จะลง
อืม
นะครับ
ครับแต่ตัวอย่าง LT ยังน่าสนใจไหมครับ
น่าสนใจครับ LT ไม่ต่ำกว่า70เลยต่ำกว่าที่ต่ำก็
อืม
อืม
แต่ซื้อลองซื้อถือก่อนนะมันอาจจะไม่ได้พุ่ง
อืมครับครับอืม
ครับ
ก็อาจจะไปเล่นตัวอื่นที่อาจจะมี story มีโอกาส การเติบโต
อ่า BA ละฮะ
BN นี่ก็โดนเรื่องของ น้ำมันแพงแหละผมว่าประเด็น
อ๋อโดนเหมือนกัน
ก็สายการบินค่าขนส่ง
อืมอืม
รถยนต์ผมก็โดนเหมือนกัน
อืม
อืม
รถที่บ้านนะ
ค่ะ
<laughs> โอ้โดนทุกคนเลยครับพี่
เออ
<laughs> เหรอ
นี่ จะหาซื้อรถไฟฟ้าแล้วครับ
<laughs> ใช่
น้ำมันแพงเหลือเกิน นะครับกลุ่มโรงพยาบาลละฮะมีตัวไหนที่งบสวยๆไหมครับพี่มองละ
สวยๆก็ต้องเป็นบำรุงราษฎร์นะครับ
บำรุงราษฎร์
อืม
วันนี้ก็บวกด้วยละบำรุงราษฎร์
BDMS ก็ดีนะ ราคาหุ้นก็ลงมา เป็นจังหวะซื้อมากกว่า
อืมอืมอืม
Q3 เป็น High Season ด้วย
อืม ครับครับ โอ้เนี่ยลงเยอะเลย BDMS
เพราะเจ้าของขายด้วยนะ
อ่า
อ๋อ อืม
เขาก็เลย panic ใช่ไหมพี่
เมื่อได้พัฒนาแค่หนึ่งเขาก็พอเจ้าของขายก็มันก็ไม่ค่อย sentiment มันไม่ดี
อ่าแต่จริงๆมันก็ดีอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า
ดีนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
อืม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 ความรู้สึก
อืม
ดีอยู่
ไม่ดีเฉยๆนะ อ่ะนะครับสุดท้ายนี้พี่ทรงกฎมองตลาดสัปดาห์หน้ามันจะยังย่อลงไป ให้เราเสียวๆช่วง1,500จุดไหมฮะ
ผม มันก็มีโอกาสนะแต่ว่าผมมีโอกาสน้อยผมมองเป็นขึ้นมากกว่า
อ่าโอเค
อื มครับครับ
ไม่มองลงมองขึ้น
ครับ
เพราะผมคิดว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่มีปัจจัยอะไรใหม่มาแล้ว
อ่า
เฟดก็คงดอกเบี้ยไปแล้วใช่ไหม ECB ประชุมไปเรื่อยแล้วทุกอย่าง
ครับ
นี้ก็ไปรอตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้าจะมี
อืม
เรื่องของ นำเข้าส่งออกบ้านเรา
บ้านเรา
ซึ่งไม่รู้จะลงอยู่หรือเปล่า อาจจะลงซึ่งตัวนี้อาจจะเป็นตัวหน่วง
ครับ อ่าอ่า
นิดนึงแล้วรวมไปถึงประชุมกนง.ด้วยวันที่27
อ่า
กนง.จะขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านี่โอกาสแชนการขึ้นมีสูงมากเพราะว่าตัวบอนด์ยิวของไทย ขึ้นทำไฮ
อ
อืมื
ม
ขึ้นมาแตะระดับ 3% บอนด์
อืมอืม
10 ปี ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่แปล
ครับ
กนี่เหมือนกับว่ามันขึ้นมามันไปสะท้อนถึง โอกาสการขึ้นดอกเบี้ยของกนง.ด้วยเหมือนกัน
อืมอืม
อืม
ถ้ากนง.
อืม
ขึ้นดอกเบี้ย แบงก์อาจจะมา
ครับ
ก็ลองไปพิจารณาดู
ครับครับ
รวมไปถึง กรณีของนายกไปอเมริกาก็จะมีผล กับหุ้นที่เกี่ยวกับการลงทุน นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะกลุ่มพวก นิคมอุตสาหกรรม
ครับ
อืม
นิคมอุตสาหกรรมน่าจะได้รับผลดีระดับต้นๆ
อืม
อืม แล้ว
ก็
อืม
ถือหุ้นกลุ่มนี้ไว้
ครับ
อืมอืมอืม
หุ้นหุ้นนิคมนี่ครับตัวไหนครับผมพี่จกดที่ว่า
รับรอง เอาทุกตัว
ทุกตัวเลย
มีไม่กี่ตัวหรอก
ขนาดโรจนะยังแอบมาเลยเนาะพี่
โรจนะ ว่าอมตะ
พวกนี้ทำ new high หมด
อืม
อืมอืมอืม
แล้วมันก็อาจจะทำ
ครับผม
new high ต่อ
ครับ
อืม
ครับครับ
ก็ลองติดตามข่าว
ครับครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ ไม่ต้องเก็บเงินสดแล้วเนาะซื้อได้เลยช่วงนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องเก็บหรอก
อืม
เล่นสั้นได้
ครับอ่า
ลงมา ผมว่าลงมาด้วยอารมณ์
ความรู้สึก
ไม่ ความรู้สึกไม่ต้องไม่ขนาดกลัวมากยิ่งกลัวจะยิ่งไม่ได้ของ
เอ
อื
อต้องกล้าๆ
อืม
มโอเค
นะกล้าลุยนะ
กล้าหน่อย
อืม <laughs> ได้ครับอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่ทรงกฎมากนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีคัรับ
บ
ครับ